สวัสดีอีกครั้งค่ะ เราพบการทำหัวใจกบไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ในปฏิบัติการอาจารย์มีสรีรวิทยาของหัวใจกบ แล้วก็มี EKG EKG เราทำกับอาสาสมัครที่เป็นมนุษย์ค่ะ หนูสามารถพบการตรวจ EKG ได้เวลาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล คุณหมอจะตรวจ EKG เพื่อดูความผิดปกติหรือความปกติของการทำงานของหัวใจค่ะ อ่าหนูสามารถไปอ่านบรรยายมาก่อนเนาะเพื่อทบทวนความรู้นะคะ ในปฏิบัติการวันนี้นะคะ เรามีพี่อาสาสมัครนะคะ เป็นพี่เจ้าหน้าที่ค่ะ สวัสดีอาสาสมัครค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาว Titamaporn Srichun นะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่แลบวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่อาสาสมัครที่มาช่วยเราในวันนี้นะคะ ในการติด EKG ค่ะ เพื่อดูการทำงานของหัวใจนะคะ เราจะติดเครื่องมือที่เป็นอิเล็กโทรดลงไปบนร่างกายมนุษย์ค่ะ มีขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็สายดินค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ แต่จริงๆเราไม่ได้มีการให้กระแสไฟฟ้าไปที่ตัวพี่เขานะคะ แต่วัดกระแสไฟฟ้าที่หัวใจสร้างขึ้นในตัวพี่เขาค่ะ การติดอิเล็กโทรดนะคะ เราจะติดขั้วบวกขั้วลบ แล้วก็สายดินดังนี้ค่ะ ขั้วบวกเราจะติดที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ ขั้วลบเราจะติดที่ข้อมือขวาค่ะ ส่วนสายดินเราจะติดที่ข้อมือซ้ายค่ะ นอกจากเราติดอุปกรณ์ EKG เป็นอิเล็กโทรดแล้วนะคะ ในครั้งนี้ เราจะวัด pulse rate หรือชีพจรหรืออัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ของพี่ด้วยอ่าเครื่องมืออยู่ที่ปลายนิ้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแปลผลทางหน้าจอกันค่ะอ่าเมื่อกี้เราติดอุปกรณ์บนตัวพี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่จะทำปฏิบัติการ เราก็ต้องเช็คให้เรียบร้อยว่าอุปกรณ์ต่ออยู่กับเครื่อง Power Lab ค่ะ เราใช้เครื่อง Power Lab นะคะ เป็นต่อเข้า BioAmp ค่ะ เครื่องนี้มีความปลอดภัยในการใช้กับมนุษย์ค่ะ หนูจะเห็นสัญลักษณ์รูปคนติดอยู่ที่เครื่องนะคะ แสดงว่าปลอดภัยหายห่วงค่ะ จากนั้นนะคะในการทำปฏิบัติการ EKG เราจะทำการเปรียบเทียบ อัตราการเต้นของหัวใจรวมถึง EKG ในขณะพักนะคะ ขณะพักก็คือจะเห็นว่าตอนนี้พี่จะนั่งหลับตา นั่งปล่อยตัวสบายๆอ่ะอันนี้คือขณะพักค่ะ แล้วสิ่งที่เราจะต้องบันทึกหรือเดี๋ยวอาจารย์จะบันทึกให้หนูและแจ้งเนาะก็คือ wave ต่างๆ ระยะเวลาของ wave ต่างๆนะคะ แล้วก็ อาร์ อาร์ interval หรือปลายแหลมของยอดระยะห่างนะคะ จาก peak ที่ได้หรือ EKG ที่ได้จากจอคอมพิวเตอร์นะคะ พอบันทึกในขณะพักเสร็จเรียบร้อยเราจะทำการเปรียบเทียบขณะพักกับภายหลังออกกำลังกายค่ะ อ่ะหนูจะเห็นเนาะสีแดงนะคะจากหน้าจอเนี่ยสีแดงนะคะคือ EKG ค่ะ มีเวฟต่างๆอย่าลืมทบทวนบรรยายนะคะส่วนสีน้ำเงินสีน้ำเงินเป็นส่วนของ Pulse Wave ค่ะ อ่า ส่วนสีเขียวตัวเลขที่วิ่งนี้คือ Pulse Rate นะคะหรือว่าชีพจรตอนนี้ชีพจรขณะพักของพี่นะคะอ่านได้ประมาณอยู่ในช่วงของเจ็ดสิบกว่าๆจนถึงแปดสิบนะคะอ่าก็ตีว่าเป็นเลขกลมๆเนาะแปดสิบครั้งต่อนาที นะคะ ส่วน เวฟของ EKG ในการวัดเดี๋ยวอาจารย์จะวัดและแนบเป็นเอกสารปฏิบัติการให้นะคะอันนี้คือให้ดูว่าเวลาวัดเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะให้พี่ออกกำลังกายแล้วมาบันทึกอีกครั้งนะคะสิ่งที่หนูต้องสังเกตคือ ความชิดความห่างของเวฟ EKG ความชิดหรือความห่างของ Pulse Wave แล้วก็ที่สำคัญก็คืออัตราการเต้นของชีพจรค่ะนี่คือสิ่งที่จะต้องสังเกตนะคะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้พี่ออกกำลังกายค่ะ ค่ะตอนนี้เมื่อกี้พี่ไปออกกำลังกายมาแล้วนะคะตอนนี้เหนื่อยมากค่ะอ่าจะเห็นว่าถ้าดูที่พี่เนาะจะมีอาการหอบเล็กน้อยนะคะ เราย้ายมาดูที่จอค่ะอ่า heart rate เช็ค heart rate ก่อนเลยเออเช็ค rate pulse pulse rate ก่อนเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าแปดสิบเนาะตอนนี้ pulse rate ของพี่ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะนี่คือหลังออกกำลังกายอ่าแสดงว่า pulse rate เพิ่มขึ้นถูกไหมคะหัวใจทำงานหนักขึ้นเนาะเพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะที่มีการใช้พลังงานที่มีการใช้ออกซิเจนไป อ่าถ้าดู wave ที่เป็น pulse wave อ่าจะเห็นปลายที่แหลมขึ้นนะคะแล้วก็มีความชิดกันเข้ามามากขึ้นนะคะ อ่าถ้าดู EKG ตอนนี้จะไม่ค่อยเรียบแล้วเนาะถ้าก่อนหน้านี้ตอนเป็นขณะพักจะเห็นว่าเป็นเส้นอยู่ในระนาบเดียวกันใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ EKG พี่จะมีความไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะแล้วก็ถ้าดูความ ชิดของยอดแหลมนะคะหรือ คิว อาร์ เอส Complex ก็จะดูว่ามีความชิดกันเข้ามามากขึ้นนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้อาจารย์จะวัดระยะเวลาให้นะคะแล้วก็บอกไปในปฏิบัติการค่ะเพื่อให้หนูไปเปรียบเทียบเนาะว่า ก่อนออกกำลังกายหรือขณะพักเนี่ยที่เรานั่งสบายๆกับหลังออกกำลังกายที่ผ่านความเหนื่อยล้ามา อัตราการเต้นของหัวใจ EKG Pulse Wave Pulse Rate เปรียบเทียบกันแล้วเป็นอย่างไรค่ะ ขอบคุณสำหรับ Lab EKG ค่ะ สวัสดีค่ะ